ต้องบอกคุณเอ๊เนี่ยนะ เจอเรื่องอะไรต่างๆในชีวิตน่ะเราได้รับรู้กันมาเยอะมากเลยแต่เขายังดูสดใสนะคะ
ค่ะ
แล้วยิ่งเจอโดยเฉพาะคุณกับฉันนะไม่ได้เจอกันมาเป็นปีนะ
ใช่
ค่ะ
เขา up level อ่ะคือ up level ดูดีขึ้นมาแบบ
เออ ไม่งั้นจะมีหนุ่มๆมารุมขนาดนี้เหรอคะ
โอ้ ยมันเกิดอะไรขึ้นคุณ
มีของดีอะไรบอกเราหน่อย
ต้องดูแลตัวเองดูแลตัวเองค่ะเราเป็นศิลปินเนาะมีคนรักก็ต้องมีคนเกลียดเป็นเรื่องปกติทำใจให้ได้นะ
ค่ะ ค่ะ
จริง
ปล่อยวางทุกอย่างรักตัวเองมากๆเรารักตัวเองหลังจากที่เอ๊เลิกกับแฟนแล้วนะคะเอ๊ก็เริ่มรักตัวเองมากขึ้นและอยากทำตัวเองให้ดูดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องหุ่นเรื่องหน้าตาเรื่องผิวพรรณเรื่องผมดูแลหัวจรดเท้าเลยค่ะแล้วก็ได้รับคำตอบจากทุกๆคนว่าเออเวลามีคนชมอ่ะเฮ้ยเราสวยขึ้นเราดีขึ้นเนี่ยดูดิจากเมื่อก่อนอ่ะพุงนำนมเธอจริงๆฉันไม่ได้พูดเลยนี่ไม่ได้
ค่ะ โอ้โหพี่เอ
นี่ธัญญาพี่เจอเขาตอนนี้นะที่เล่นละครด้วยกันเขาอย่างนี้เลยอ่ะ
นี่ไม่ได้ใส่อะไรนะนี่เรื่องจริง ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ไอ้ท็อปมาเจอเราเรื่องล่าสุดแบบนี้เลยไอ้ท็อปยังมาจับพุงเราเล่นเลยไอ้แจ็คไอ้แจ็คแฟนฉันกับท็อปอะมาเขย่าพุงเราเล่นแบบปั๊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 บพอเขย่าพุงเนี่ยเธอดูสิฉันมีสี่ตอนห้าตอนน่าเกลียดเนาะทุเรศอะไม่น่าเชื่อเลยว่ะทุเรศจริงๆนะแบบนี่แปดสิบสี่กิโลแปดสิบสี่กิโล
โอ้ พี่ ละเอียด
จริง
ท็อปไปเห็นเพราะว่าตอนที่ไปถ่ายละครอะเขาหาเสื้อผ้าให้ไม่ได้เลย costume บอกว่าไม่รู้จะเอาไซส์ไหนให้แล้วนี่ สาม เอ็กซ์ แอล แล้วนะยังเอาเราไม่อยู่เลยอะก็
ค่ะ
ขนาดพวกเรานะใส่เป็นพวกผ้ายืดๆนะ
เลยเอา
<laughs> เนอะยังหาได้ไม่ได้เนอะ
จริงแล้วชุดฉันแต่ละชุดเนี่ยว่าลายสีอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นคนเดียวที่มีปัญหาในกองถ่ายคือหาเสื้อผ้าใส่ยากมากในขณะที่ท็อปก็ตัวแค่นี้อ่าน้องอ้นก็ตัวแค่นั้นคือทุกคนในกองอ่ะตัวเล็กๆมีเราคนเดียวแล้วเรารู้สึก
แล้วพี่ทำยังไงอ่ะโอ้โหหุ่นกลับมาเสียมากอ่ะ
ฉันก็รู้สึกรู้สึกแย่กับตัวเองมากกดดันมากเวลาที่แบบจะก้มแล้วผูกรองเท้าทีนึงอะก็ติดพุงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วไปไหนมีแต่คนบอกไอ้พุงนำนมอะไรอย่างเงี้ยเราก็กดดันตัวเองก็เลยพยายามตามหาอาหารเสริมดีๆที่แบบเออดูแลรูปร่างเอาจริงๆอะหลายคนที่หุ่นอย่างเอ๊จะตามหาอาหารเสริมดูแลรูปร่างมาหลายยี่ห้อแล้วหลายต่อหลายชนิดแล้วแล้วมันไม่ตอบโจทย์แล้วมันอาจจะมีบางคนโยโย่กลับมาถูกไหมคะอันนี้เรื่องจริงนะหรืออย่างเอ๊นะเอ๊เคยทานอันเก่าๆแล้วเอ๊น็อกกลางกองถ่ายแบบปากสั่นใจสั่นแล้วก็
ค่ะ อืมอันนี้น่ากลัวค่ะ
อืม
วูบลงไปเลยอะค่ะแล้วกลับมาโยโย่กลับมาอีกสิบหกกิโลน่าอันตรายมากแต่เรามาลองเปิดใจกับฮันนี่คิวค่ะลองเปิดใจกับเขาเอาจริงๆว่าเอาบอกตรงๆเลยแรกๆก็ไม่เชื่อ
โอ้
อือหือ
เพราะว่าอ้วนขนาดหมีขนาดนั้นขนาดหมูแบบตัวใหญ่ยักษ์ขนาดนั้นจะลดได้ไงและอายุเยอะด้วยไงคะเมื่อปีที่แล้วอายุห้าสิบห้าซึ่งเขาบอกว่าผู้หญิงที่อายุห้าสิบ
อืมอืมอืม ค่ะ
up จะไม่มีทางลดได้เยอะเพราะเนื่องจากว่าไขมันไขมันพลังงานทุกอย่างมันไม่มีทางที่จะลดได้เยอะแล้วอะ
มันมันเริ่มเป็นตัวตนเราแล้วอะเนาะ
แล้ว ใช่แล้วดูดีดูหุ่นตอนนี้ดิซึ่งแบบ
โอ้โห
เสียมากโอ้โ
ได้ชีวิตใหม่อะตัวเองไปอิตาลีอะแบบ
เออ
ห
ว่าแซ่บมากอะเธอฉันแต่งชุดอะไรก็ได้รัดหุ่น
ไม่แล้วเธอไปไหนวิ่งหนีไฟอะไรก็เห็นถือเขาตลอดนะ
ใช่ใช่
ฮันนี่คิว
แสดงว่ารักมากอ่ะ
รักมาก
ไม่ใช่
ตอนนี้ไม่ต้องมีแฟนแล้วล่ะกอดฮันนี่คิวนอนเนี่ยแหละ
อีตอน อีตอนนั้นน่ะกำลังถ่ายคอนเทนต์อยู่แล้วไฟมา alarm มันดังฉันก็ต้องถือฮันนี่คิวไปนะเธอดูดิฉันเหลือตัวแค่เนี้ย
ดูดิ โอ้โหแบบ สวยมากเลยอะ
เธอฉัน happy เนี่ยเนี่ยมาถือไปมา ก็กำลังถ่ายคอนเทนต์อยู่ไงแล้วก็หิ้วไปด้วยเลยไม่ทิ้งฮันนี่คิวอ่ะแกต่อให้ไฟไหม้ฉันก็ไม่ทิ้งฮันนี่คิวคิดดูดิฉันใจรักปะล่ะแกดูดิฉันถือไปถึงข้างหน้าคนหัวเราะก็เต็มเลยอ่ะ
ดูดิ
แล้วพี่เอแล้วฮันนี่คิวเขาทำงานยังไงทำไมเขาถึงสามารถ
เนี่ย
เออ
ทำให้พี่เอ๊กลับมาแซบได้แบบเนี้ย
คือจะบอกว่า พี่เอน่ะพอทานปั๊บเนี่ยเออเดือนแรกพี่เอลดไปประมาณห้าโลเดือนแรกเลยนะคะแล้วทานไปต่อเนื่องสามเดือนลดไปเรื่อยๆสี่เดือนพี่ลดไปยี่สิบกว่าโลปัจจุบันนี้ลดไปยี่ยี่สิบเก้า
ค่ะ
กิโลคุณผู้ชม
โอ้โฮ
ปัจจุบันนี้น้ำหนักเหลือ ห้าสิบห้า ห้าสิบหก เองค่ะ จาก แปดสิบสี่ นะคะ ลดไปเรื่อยๆๆๆเลยค่ะ แล้วข้อสำคัญที่ชอบที่สุดคือ ไม่วูบ ไม่โยโย่ ไม่ปากสั่น ไม่บ้านหมุน ไม่แบบหิวน้ำไม่ปากแห้ง
อือๆๆ
ค่ะ
นี่คือสิ่งที่อายุเยอะๆต้องการ เราก็กลัวตายนะ ทุกคนกินเข้าไปก็กลัวตายทุกคนแหละ
เออ
แต่ตัวนี้มันตอบโจทย์ให้กับตัวเองค่ะ แล้วเอ๊ะลดจริง ๆ ค่ะ แล้วก็มีตัวสูตรใหม่ที่คุณผู้ชมว่า ตัวนี้คือสูตรใหม่คือ Honey Q Level Up นะคะสำหรับใครที่เคยลดแล้วดื้อยานะคะ ลดแล้วดื้อยาหมายถึงว่าลดแล้วไม่ลดอีกเข้าใจไหมลดแล้วคงที่อยากจะลงอีกแล้วไม่ลงแล้วอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
หมายถึงว่าทานอะไรมาเยอะแล้ว ตัวนี้ Level Up ตัวนี้นะคะจะมีการเขาเรียกว่าทำจากสารสกัดธรรมชาติ สิบสอง ชนิด มีประโยชน์ในทุกอยู่ในแคปซูลนี้นะคะ
ค่ะ
จะมีส่วนผสมนะคะ ตั้งแต่แบบผง psyllium husk นะคะ ตัวนี้แล้วก็จะมีสารสกัดจากเมล็ดกาแฟ ไม่คั่วสารสกัดจากชาเขียวแล้วก็ผงน้ำผึ้งนะคะ ส่วนผสมอื่นๆ รวมทั้งหมด สิบสอง ชนิดเนี่ยค่ะ ที่ถูกใจเอที่สุดก็คือเป็นสารสกัดจากธรรมชาติค่ะ แหล่งผลิตได้มาตรฐานโรงงานผลิตที่ทันสมัยนะคะ ได้รับเลขสารระบบอย.นะคะอาหารและจากอย.เรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
ตัวนี้ซึ่งเอ๊กินมาปีนี้ปีที่ สอง แล้วนะคะ ไม่มีการตกค้างแล้วก็ไม่มีโยโย่หยุดทานตอนที่เอ๊ไปผ่าตัดหน้านะคะผ่าตัดยกกระชับหน้าคุณหมอสั่งห้ามทานอาหารเสริมทุกชนิดเพราะจะทำให้เลือดเราที่ผ่าตัดวิ่งขึ้นข้างบน
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยหยุดทานมาหนึ่งเดือนเต็มๆค่ะ และไม่โยโย่เลยค่ะ น้ำหนักคงที่
ค่ะ
เออ
ไม่หิวไม่อะไรเลยค่ะ สบายมากๆทานง่ายๆนะคะ จะให้ดูเลยว่าทานจริงๆหลายคนบอกอุ้ยเขาจ้างมาไม่ได้จ้างค่ะดิฉันเนี่ยแบบว่าทานจริงเนี่ยค่ะจะเป็นแคปซูลแบบนี้
กินยากไหม?
แล้วไม่ลงอีกนะคะ ดื้อยาหรือลองมาสารพัดชนิดแล้วมีปัญหาเอ๊อยากให้ทุกคนเปิดใจกับ Honey Q ไม่ต้องเชื่อเอ๊ก็ได้ค่ะ แต่อยากให้ลองด้วยตัวเองแล้วคุณจะขอบคุณเอ๊เลยค่ะ Honey Q Level Up สูตรใหม่นะคะ วันนี้นะคะมีโปร หนึ่ง เดือนนะคะ สาม กล่องกล่องละ สิบ เม็ดกล่องละ สิบ เม็ดกินได้ สามสิบ วันพอดีนะคะ วันนี้แถมฟรี Honey Q Coffee หนึ่งร้อย กรัม หนึ่ง ถุงนะคะ ซึ่งเป็นนะคะกาแฟสุขภาพนะคะคุมน้ำหนักเหมือนกันค่ะนะคะกาแฟตัวนี้คุมน้ำหนักเหมือนกันใครที่ติดกาแฟนะคะ ตัวนี้จะคุมน้ำหนักด้วยนะคะ คุณจ่ายเพียงแค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นจากปกติ สองพันเจ็ดสิบ บาทนะตกเพียงแค่ สามสิบหก บาทเท่านั้น
ค่ะ
คุ้มมากเลยนะคะ จากเป็นเขาเรียกว่าเป็นการแลกเปลี่ยน